โอ้ยเห็นตัวเป็นๆแล้วเนาะคนบ้านกกอก สวยสวยสวยลูกนี้สวยจูบนานๆจูบนานๆ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่ดรสุรินทร์เมธานี ลูกชายคุณสมบัติเมธานี
นะครับก็เดี๋ยวขอคุณแม่สีตางก่อนในฐานะที่คุณแม่ใจบุญมาช่วยเหลืองานตลอดเลยคุณแม่อยากให้พูดถึงเรื่องพี่เตี้ยมอชอนิดนึง
ก็เป็นสุนัขที่เป็นขวัญใจก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะถึงเขาเป็นหมาจรแต่เขาเป็นขวัญใจของของคนแถวนั้นเราก็
ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆสำหรับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับทางคุณอุ๊บวิริยะก็จะมอบ ทุกอย่างช่วยพี่เตี้ยมอชอแล้วก็หมาแมวต่างๆนะครับที่ทุกคนรักเอ็นดูเหมือนกับครอบครัวเรา นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะครับขอบพระคุณครับ
ขอปิดท้ายด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเซเลบไอซ์
คนรัก หมานะเพราะว่าแม่ก็มีลูกเป็นหมาเพิ่งกลับจากโคราชเมื่อเช้าค่ะยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีที่จะ เพิ่งกลับจากโคราช
ขอบพระคุณนะครับเชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้ยินเสียงป้าแตนป้าแตนตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นจ้ะ
เสียงก็เพราะเนอะสวยด้วยป้าแตนพูดถึงเรื่องพี่เตี้ยหน่อยครับ
ก็เป็นก็เป็นคนเป็นคนรักหมาเหมือนกันแต่ที่บ้านก็มีหมาก็ ชีวิตหนึ่งก็เหมือนก็ก็ชีวิตหนึ่งอ่ะ เขาเขาเขาก็มีชีวิตหนึ่งเหมือนกัน เนาะ พูดไม่ออก
เอาตามไอ